ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็เป็นวันครอบครัวมื้อนี้ ก็สิมา เก็บผักครับเก็บผัก เก็บผักที่เฮาปลูกไว้เนาะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มได้กินแล้วครับ หลังที่ปลูกมาหลายเดือน ค้างผักของเฮาก็ ขึ้นค้างเรียบร้อยครับแล้วก็ ให้ผลผลิตแล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์เฮาก็สิเก็บผักไป เฮ็ดอาหารกินเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ อยู่บ้านนอกของนาก็มีโควิดหลายเนาะครับเฮาก็ดีที่เฮาปลูกผักปลูกหยังไว้ กินในครอบครัวนะครับ มื้อนี้ก็ พาแฟนมาเก็บ ไปลูกสาวแน่ไปเก็บผักลูกเข้าไปเร็ว ครับมื้อนี้ก็สงกรานต์เนาะครับก็สิมาเก็บผัก ไปกินครับ ไปมนเข้าไปลูก เปลี่ยนหลายบ่ นี่ครับผักของเฮาก็ได้เปลี่ยนเริ่มเริ่มเปลี่ยนครับ หลังจากที่เฮาปลูกมาหลายเดือน อันนี้ก็เป็นบักน้ำนะครับ บักบวบ เป็นหลายเลยครับ เริ่ม ได้กินแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบักน้ำนะครับ ก็เริ่ม เป็นหลายแล้ว นี่ก็เป็นบักทั่วนะครับเฮาก็ปลูกผสมไปหลายๆอย่างครับ บางอย่างก็ มันงำกันก็บ่ได้เอ้า ถ้าแฟนมาเก็บไป
หนูอย่าเหยียบสะระแหน่เด้อหนู
เฮ็ดอาหารกินแลงนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์ นี่ก็บักทั่วครับ
หนูนี้แม่มดไว้หนู
นี่นี่มากนึงตุก นี่นี่นี่ เฮ็ดเอา
เอาบักบวบ
นี่เอาบักบัวไปกิน นี่ก็เป็นบักบัวแล้วครับ
อยากไงๆสิ
กำลังเปลี่ยน เอาตัดไปต้มใส่ปลาไม่หนึ่งใส่ปลาป่ะ
เล่น
ข้างใต้ก็เป็นบักเลน บักเลนไว้กินน้ำ ก็ดีจังสิแหละครับเวลา อยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ไปตลาดเฮาก็ เก็บไปกินปลูกไว้กินเอง นี่บักบวบเรื่องเราไปแกงใส่ปลาด้วยนี่บักน้ำบักน้ำเอาแล้วแน่มันสิแก่ก่อนมันซ้ำแซ่บ
โอ้ยตัดบ่ถึง
กินนั้นอ่อนมันค่อยแซ่บ นี่ก็เป็นบักบวบแล้วครับ ใช่ล่ะ ปลูกไว้ก็ดีจังสิแหละครับเวลาเฮา บ่ได้ไปตลาดยาก แต่เนี่ยครับมันบ่ค่อยถืกแดด เขี้ยคุ้มไว้ เมื่อก่อนก็ปลูก ผักไว้กินนะครับผักต่างๆข้างล่างนี่ก้อนที่ เขี้ยมันสิคุ้มเนาะครับ พอดีเขี้ยคุ้มแล้วก็ผักที่เขาปลูกไว้ผักกาดผักอย่างต่างๆก็ เปิดพอดีเหลือแต่สะระแหน่นะครับ ไปออกไปข้างแม่ลูก ไป
เออ
มาที่นี่มา
เออ
โอ้คือคุ้มคักเถอะหนู
มาที่นี่มา
ครับ
ตัดมายังใบแล้วนะ
เอาตา
อย่าเอามือไปใกล้เด้อ
ได้ประมาณสามเดือนไปนี่ นี่หมากนึงข้างนอกไอ้ตุ๊ก ไปย่างไป เด็ดไปเลย เออมันอ่อนกินอ่อนๆเดี๋ยวแซ่บนั่นหมากนึง ตัวก็ยังได้กินอยู่ตัวนี่ ฮะ มันหมากนึงเอาเลย ครับ เขาก็ปลูกไว้หลายเดือนแล้วครับช่วงนี้ก็เริ่มได้ผลแล้ว นี่คือกำลังเป็นนะครับ ข้างมัน กำลังเลื่อยมาตามข้างที่เขาเฮ็ดไว้ ง่าไปตำ กินกับปิ้งปลาเมื่อแรง
รู้บักแตงแม่จ้ะ
ฮะ คือปวดเถอะวะหมกแตง นี่น้อยเนี่ยก็เก็บมาตุกนี่
นี่ก่อนมันกันนะ
ก็ได้มื้อนี้เนาะครับเขาก็จะไปเฮ็ดกินแรงเนาะครับเป็น ผักเขาก็ปลูกเองไว้ เป็นผักปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ใส่แต่ขี้งัว ก็ใส่แต่ขี้หมูขี้ไก่เนาะครับ เน้นปลูกไว้กินเองเนาะครับก็เพื่อลดต้นทุนด้านอาหารเพราะว่าบ้านเขาก็ไกลตลาด มันก็มีข้อดีจังซี่แหละครับเขาปลูกไว้กินเองเขาก็ บ่ได้ซื้อเนาะครับช่วงนี้ก็ ข้าวของหยังก็แพงเขาถ้าปลูกกินเองได้ก็ สิลดค่าอาหารเนาะครับ มามาเข้ามา เก็บไข่แล้วเอาตั้งไว้นี่ละเบิ่งเดี๋ยว ไปเข้าไปเก็บไข่ เป็น ไก่ไข่เฮานะครับก็ไข่ได้เดือนที่สามแล้วครับก็สิ มื้อนี้ก็จะเก็บไป เฮ็ดอาหารกินแลงนั่นเนาะครับแล้วก็ เสียวไปขายน้ำมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันสงกรานต์วันสบายๆครับ ถ้าแฟนกับลูกสาวมาเก็บไข่ไปขายครับ ไปเฮ็ดอาหารกินแลงนะครับ ไข่ดีบ่เนาะ
ให้ดีอยู่
ไข่ดีอยู่ โอ้ ก็ได้หลายแต่ว่า โอ้
อู้
อุ้ยไข่หลายแม่ลูก
ได้ไรได้ไร
ไข่หลายไข่หลาย
อู้ได้ได้
<laughs> ลูกเฮ็ดหยังกินมาแรงทอดไข่กินบ่ลูก
ตัวได้จิ้ม
ทอดไก่กิน
ตัวได้จิ้ม
<laughs> เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ได้เต็มมะกอกเลยตัวนี้
เดี๋ยวได้นะ
เต็มถังมะกอกเลยตัวนี้ครับ แต่ละมือก็จะได้ประมาณนี้แหละครับไข่ ก็ได้อยู่มือละ ร้อย หกสิบร้อยเจ็ดสิบครับเดี๋ยวนี้ ก็มีน้อยไงน้อยน้อยมื้อนี้ก็จะเอาไป เฮ็ดกินแลงน้ำแล้วก็เสียไปขายนะครับ เอาลงมาออกมา เพิ่นเร็วไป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  นั่นนั่นเก็บลิ้นจี้ไปกินแรงด้วยลูก ตัวไปเด็ดเอาลิ้นจี้ไปกินยักเบิดเนี่ย เด็ดเส้นนี่ ครับลิ้นจี้เขาก็ปลูกได้ สองปีครึ่งแล้วครับ ก็ปีนี้ก็มันก็ได้ให้ผลผลิตแล้วครับ ก็พอได้กินเพราะวันต้นพอได้ไง เอาไปเก็บไปกินแรงครับ
มานั่งเอาแม่แม่
พ่อเก็บไว้
เออไปกินแรงโลกไปกินแรง
มาที่นี่
อันนี้ก็เป็นลิ้นจี่พันธุ์นอกพ่อนะครับไปซื้อมาจากนครพนม ปีนี้ก็ เป็นหลายต้นครับ ก็พอได้กิน เก็บไปกินสงกรานต์แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันสบายๆนะครับวันสงกรานต์ เพราะว่าบ่ใครได้ไปไสครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ว่าโควิด ก็อยู่บ้าน ตรงไฮ่ตรงหน้าเฮา ครับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังสิถ่ายเบิ่งครับมื้อนี้เพราะว่า ก็เป็นวันสงกรานต์ก็เป็นวันครอบครัวก็ มาถ่าย อาหารการกินล่ะครับให้เบิ่ง ส่วนมากเฮาก็ สิปลูกกินเองครับเพราะว่าเฮาบ้านเฮาก็ห่างไกลตลาดเนาะครับ ข้อดีของมันก็คือ เฮาก็บ่ค่อยได้ใช้เงิน นี่ก็เป็นบักนาวนะครับที่ปลูกไว้ก็สิบกว่าต้น ก็เริ่มมีผลผลิตแล้วครับเริ่มได้ขาย คนก็มาถามซื้อครับเพราะว่าปีนี้ก็ ถือปีบักนาวแพงพอดี ก็ ถือว่า ดกพอสมควรครับปีนี้ นี่ก็เป็นป่าบักนาวเฮา พอแล้วพอแล้วไป ไป แล้วแรงแล้วมือนี่
พ่อไว้
เออ
โลมเสียบหูเจ้าของเอาไว้
ครับ สวนของผมกะ สิเน้นผสมผสานนะครับกับปลูกไว้หลายอย่างมะพร้าวกับปีนี้ก็เริ่ม ให้ดอกแล้วครับต้นหนึ่งละเห็นเมื่อก็ได้หลายอย่างแล้วครับผักที่ปลูกไว้มีแต่ปลอดสารพิษทั้งนั้นแหละครับ ไข่ก็สิคัดไป ส่ง ให้บ้านครับเนาะไข่ก็สิคัดไปส่งในบ้านเนาะครับเอาไปขายก็เอาไว้จะกินน้ำ แต่ว่ามีอย่างที่ไทยเบิ่งครับมื้อสงกรานต์ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ